สวัสดีครับ พบกับ vapor channel นะครับ คลิปนี้เอาน้ำยาของกระฉ่อนกลิ่นยาสูบเชอรี่มาให้ดูกันนะครับ ก่อนอื่นมาดูฉลากกันก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ขวดนี้เป็นขวดทดลองนะครับ ก็ ดูก็รู้เลยนะครับว่าคือของกระฉ่อนเขานะครับด้านนี้ก่อนนะครับ นี่ โอเคนะครับ แล้วก็จะบอกนิกนะครับ 36912 ขวดนี้เป็นขวดทดลองนะครับ เป็นขวด 30 ml แล้วก็ไม่ได้ติ๊กมานะครับว่านิกอะไร เข้าใจว่าขวดทดลองจะเป็นนิก 3 นะครับ แล้วก็นี่นะครับ กระฉ่อนนะครับ ไทย Dessert นะครับ ตรงนี้ก็จะบอกชื่อกลิ่นก็คือยาสูบเชอรี่นะครับ Cherry Tobacco นั่นแหละ โอเคนะ อันนี้ก็เป็นคำเตือนนะครับ แล้วก็ product by กลุ่มอะไรไม่รู้ PG 30 VG 70 นะครับ แล้วก็ made in Thailand นะครับ โอเค แน่นอนนะครับ กระฉ่อนเป็นน้ำยาไทยนะครับ ทีนี้ มาแตะดมแตะชิมกันหน่อยครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ โอเค สดๆร้อนๆนะครับ น่าจะนิก3เนาะหยดเยอะก็ไม่เป็นไรหรอกนะ โอ้โห โอ้ย โอ้โห กลิ่นผู้ดีมากครับ จะบอกว่ารันจวนได้วะเนี่ย ให้ตายดิ้น ผมชอบอ่ะ โอ้โหตั้งแต่กลิ่นแล้วนะครับกลิ่นหอมมากครับกลิ่นแบบ รันจวนละมุนมากครับ โอ้ย งานดีงานดี ยาสูบเชอรี่จริงๆผู้ดีมากครับ วันนี้ใช้กับ เลอซูเปอร์โซนิกนะครับ บิลสุดฮอตครับ Kanthal 26 เกจแกน 2.55 รอบแล้วก็ Space Coil นิดๆนะครับ สำลีของ BP Mod นะครับ พูดบ้างไม่พูดบ้างนะครับสำลีเนี่ยลืมตลอดเลย เนื่องจากสำเร็จครับใช้ง่ายดีครับ เหตุผลแบบอย่างนั้นแหละ สำหรับสายขยัน <laughs> เช่นเรานะครับ เหมาะสมครับเหมาะสม ใช้นานมากนะครับใช้แบบ เลยปีแล้วไม่หมดสักทีโอ้ยจะเยิ้มแล้วอ่ะจะเยิ้มแล้วอ่ะเจิงๆอ่ะ ดูแล้วกันนะครับ พรามสำลีด้วยไฟ10วัตต์ก่อนนะครับขึ้นมาเนี่ย นิดๆเนาะ ต้องพรามอ่ะงานนี้ต้องพรามอ่ะรอบพรามแบบคนขี้เกียจด้วย แบบหยดเลย เติมอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่า <laughs> โอ้ยหอมอ่ะ ป๋าครับ หอมครับหอมหอมหอม โอ้ยผมเครื่องอ่ะผมไม่ได้ขวดใหญ่อ่ะ อ๋อนี่มันทางผมสุดๆอ่ะ ขอเพิ่มไฟหน่อยนะครับ กดเลยจ้า15ครับ15วัตต์ก่อน ลืมเอามือออก โอ้ย ผมไม่หาแล้วได้ไหมเนี่ยผม ไม่ได้ ขอหาไฟนิดครับ เลยแน่ๆ 19.5 ครับได้ไหมเนี่ย 20.5 วัตต์ครับ เต็มเต็มอ่ะกระเด็นโดนมือโดนอะไรแบบ21.5 วัตต์ครับ โอเคผมโอเคละที่ 21.6 วัตต์นะครับ โอ้โหเต็มมือเลยครับ ดูเอาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอป้ายหน่อยครับ เลอะเทอะไปหมดเลยหมดผม ชิมต่อเลย เช็ดเสื้อดีกว่าครับ เดี๋ยวให้ดูไฟก่อนครับ ว่าเท่านี้นะจ๊ะ นี่นะโอเคนะเท่านี้เนอะ ทีนี้ก็ หมุนหารูลมครับ เปิดข้างละ1รูนะครับเลอซูเปอร์โซนิกเปิดข้างละ1รูนะ เหลี่ยมไหนโอเคเหลี่ยมนี้นะ ช่วงเวลาแห่งการรอคอยครับ โดนตรงกลางวะเนี่ย โอเค พยายามจะให้คลิปมันออกมาดูดีดูดีหน่อยนะครับ เนื่องจากหาสาระไม่ค่อยได้อะ ลืมบอกนะครับใช้กับ drip tip ของ Dashboard นะครับ Ultem ล้วนนะครับ โอ้ ซื่อๆเลยคือผมชอบครับผมชอบ โอ้ ผมอยากให้วงการทำกลิ่นแบบนี้ออกมาเยอะๆ <laughs> เยอะๆครับ Cherry tobacco เฮ้ย ชอบอะ อ๋อถูกใจมากครับ สำหรับคนที่แบบ กลัวๆว่าเฮ้ย ก็ไม่ได้ดูดบุหรี่แล้วอะแล้วกลิ่นยาสูบมันเป็นยังไง ก็ไม่น่าใช่ป่ะเมื่อก่อนผมก็คิดแบบนั้นครับ อยากให้ลองอะมันผู้ดีมากครับมันกลิ่นแบบมันไม่เหมือน ใบยาที่ถูกเผาไหม้นะครับ มันเป็นกลิ่นของใบยาหอมๆที่ยังไม่ถูกเผาไหม้ครับเคยเอาบุหรี่มาดมมะอะไรประมาณนั้นอ่ะประมาณนั้นนะครับ นึกถึงใบยาสูบอะครับตอนที่ยังไม่ถูกเผาอะ แล้วก็ blend มากับเชอร์รี่นะครับแต่ส่วนตัว ผมว่าเชอร์รี่ยังน้อยไปนิดนึงแต่ว่าถามว่ามันดีไหมมันดีมากครับมัน เข้าใจว่ามั่วนะบอกก่อน เนื่องจากเคยคุยกับคนที่แบบ เคยคุยกับคุณจา เราคือถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ คุณจาผสมคือคุณจาผสมน้ำยาแน่ๆอยู่แล้วนะครับคุณจาเคยบอกสูตรผสมน้ำยาด้วยเหมือนว่าคุณจาจะบอกว่ากลิ่น tobacco เนี่ยกลิ่นมันจะเข้มกว่าแบบหัวกลิ่นมันน่าจะเข้มกว่าอย่างอื่นเยอะคือใน ratio ที่ใส่อะ แบบเนี้ย ผมว่ากำลังดีนะแบบเชอร์รี่นิดนิดอ่ะนิดเดียวจริงๆไม่ได้หมายความว่าเขาใส่น้อยนะครับแต่ว่าในผลน่ะมันออกแบบ สำหรับผมอะ part ของยาสูบแบบมันเยอะซึ่งดีไหมดีดีมาก มันกลิ่นแบบแมนมากกลิ่นแบบไม่เลี่ยนอะ ความหวานเป็นยังไงความหวานไม่ได้หวานนะครับไม่ได้หวาน มากมายอ่ะเดี๋ยวผม vape ต่อแล้วเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมเปิดให้คุณดูแล้วกันว่า สำลีกับลวดไปถึงไหนเมื่อหมด deck หมด deck ไหมอ่ะคุณก็ดูจากตอนที่ผม prime สำลีแล้วกันเนาะว่ามันประมาณนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่นะ โอ้โห จริงๆอยากจะลากนานกว่านั้นนะแต่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันนานไปวะวะ <laughs> เดี๋ยวคลิปจะแบบเงียบเกินไปวะ โอ้ย ชุ่มฉ่ำมากครับ โอ้ยผมไม่รู้จะบอกยังไงอะรู้แต่ผมชอบมันมากครับ สำหรับกลิ่นนี้นะครับ ยาสูบเชอรี่นะกลิ่นมันผู้ดีมากอะผู้ดีสุดๆอะ อิ่มเอมใจมาก แต่ผมเสียใจมากที่ผมได้เป็นขวดเล็กมานะครับไม่ได้ขวดใหญ่นะ อ๋องานดีมากไม่รู้ว่าจะเปิดอีกทีเมื่อไหร่ เนื่องจากขวดนี้อยู่กับผมมานานเหลือเกินนะครับนานครึ่งปีอัพอะครับ ดีมากครับ <laughs> ดีมากจริงๆคือถ้าต้องป้ายยาก็ป้ายอ่ะ โอ้ยถูกใจครับกลิ่นถูกใจมากนะ ให้ตายสิ คือปกติแบรนด์กระฉ่อนเนี่ย คือ กลุ่มอะไรไม่รู้เนี่ยเขาทำแบบหลายแบรนด์มาก มากมากจริงๆ หนึ่งในนั้นคือกระฉ่อน แต่โดยปกติเนี่ยกระฉ่อนที่ผมเคยทำคลิปอย่างที่คุณเห็นนะครับ จะเป็นกลิ่นแบบขนม ขนมทั้งนั้นเลยขนมหวาน แต่เฮ้ยพอเขาทำยาสูบแล้วมันปังเวอร์ครับ วัยรุ่นพอไหม มันเด็ดมากครับมันเด็ดมากมันแบบ เฮ้ยเขาทำถึงอ่ะ ทำแล้วออกมาดีมากครับสำหรับผมนะ กลิ่น เฮ้ย blend กันแล้วมันผมว่ามีอะไรที่แบบเยอะมากไม่ใช่แค่จริงๆมันไม่ใช่แค่แบบ เชอร์รี่กับ tobacco หรอกมันมีอะไรอีกเยอะน่าจะมีแบบ part ของขนมนิดๆด้วยนะครับไม่หรอกน่าจะ โอ้ยแต่มันออกมาแล้วมันดีงามอ่ะผมไม่รู้สิผมไม่ได้ผสมน้ำยาแต่ ที่ผมลองอ่ะมันดีมากผมขออีกนิดนึงครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าสำลีกับลวดเป็นยังไงบ้างนะครับ อาจจะยังได้นิดนึงนะ อึ๊บ นี่ครับ เห็นไหมยังไม่หมดดีนะ นี่ คลีนนะ คลีนนะ โอ้ ดีงามนะ ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดานะ โอ้ คือนาทีนี้เนี่ย ผมงงว่า กระฉ่อน เฮ้ย คือทำไมไม่ทำอะไรอย่างนี้ตั้งนานแล้ว ซึ่งจริงๆเขาก็ทำตั้งพักหนึ่งแล้วแหละ จะบอกว่านานไหมมันก็ไม่ได้นานขนาดนั้นเนาะ ครึ่งปีนานวะนานนานไหมนานนาน ไม่ต้องตอบผมก็ได้ครับ แต่ทำไมไม่ทำอย่างนี้ ไอ้ผมว่าเจ๋งอ่ะเจ๋ง เจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะครับไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรมันเจ๋งจริงครับ โอ้โห อดคิดไม่ได้เลยครับว่าถ้าเป็นแบบ nic 12นะแล้วแบบโหใส่กับอะตอม รูลม1มิลนะ ฟินฟินอ่ะ อ๋อ มีโอกาสก็ไปลองดูแล้วกันครับไม่รู้ว่าคือผมบอกเลยว่าเมื่อคลิปผม publish เนี่ย ต้องรอเปิดรอบหน้าครับ <laughs> เพราะรอบนี้ ไม่ทันแล้วล่ะ ไม่รู้นะครับผมไม่ได้ตามข่าวสารไม่ได้ดูกลุ่มไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะครับ อยู่แบบ low profile ที่สุดครับ คุยกับคนน้อยที่สุดครับทุกวันนี้แทบจะคุยกับลูก2คนแล้วครับ มีโอกาสก็อยากให้ลองครับกลิ่นนี้ ดีงามครับ โอเคสำหรับ คลิปนี้ไปแล้วครับแล้วไว้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ